คลิปนี้นะคะครูจะสอนวิธีการเติม สีอายแชโดว์นะคะ ให้ดวงตาดูกลมโตแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นโดยที่ไม่ต้องลบเมคอัพเดิมนะคะ นี่เดิมเป็นโทนสีชมพูนะ นี่ใช้ได้กับโทนสีชมพู โทนส้ม นะคะ โทนที่เป็นโทนเรียบๆเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นโทนสีอื่น หรือว่าเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนๆอยู่แล้ว อันนี้ได้ได้สามโทนนี้นะคะ ถ้าเป็นโทนสีอื่นเนี่ยแนะนำว่าให้ลบ ออกก่อน แล้วก็แต่งใหม่นะคะ เลย นี้ก็จะใช้ ทำไฮไลท์ที่คิ้วก่อนนะคะ ด้วย blush on สีที่มีประกาย ไฮไลท์ใต้โหนกคิ้ว จะทำให้โหงวเฮ้งเราดีขึ้น <laughs> มันจะรับกระแสงไฟค่ะ ถ่ายรูปมันจะสวย เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้ เสร็จแล้วลงสีน้ำตาลที่มีประกายเห็นไหมคะ ใช้นิ้วมือเลยก็ได้นะ น้ำตาลที่มีประกายนี้ ลงที่หัวตาเรา ทั้งล่างและบนนะคะ แค่ครึ่งตานะคะ หัวตา หัวตาคือหัวตานะ ใครชอบเยอะลงเยอะๆ แต่ลงเยอะไว้ก่อนนะ ลงหนักๆไว้ก่อน เดี๋ยวมันอ่อนเอง เทคนิคนี้ใช้ได้เหรอคะครูค่ะ ไม่งั้นแต่งไม่ติดค่ะ แล้วเอาเวลาเราไปงานแสงเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นที่แต่งหนักหน่อย แล้วอย่างเวลาแบบออกกล้องแสงหนักๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดเต็มไปเลยค่ะ ใช้กล้องและแสงที่คุณจะถ่าย แต่ง เห็นไหมคะ ประกายมา เริ่มเปลี่ยนลุคจากเมื่อกี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ที่มันมีประกายเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าใครตาโปน มากๆ ตาตีเยอะๆ แนะนำให้ใช้สีน้ำตาลที่เป็นสี ดิบๆเลยอะ เป็นสีด้าน อ่า เลยนะคะ แล้วพงสีเข้มเนี้ย จะใช้นิ้วมือก็ได้ แต่ว่ามันจะยากนะคะ ถ้ามีฟองน้ำ แต่งหน้าแบบเนี้ยจะง่ายกว่านะคะ ผมก็จะใช้ฟองน้ำแบบเนี้ยลง ลงจากหางค่ะ ไล่มาที่กึ่งกลางตานะคะ เห็นไหมคะ หาง ลงไม่เกินเบ้าตานะคะ เห็นไหม เห็นคุณไล่ไหม ไม่ต้องกลัวอายไลเนอร์ลบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเขียนทับได้ หางค่ะ ไล่ไป แค่เบ้าตานะคะ blend สีให้ดีๆ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ข้างล่างด้วยค่ะ ทำอะไรกับข้างบนกรุณาทำข้างล่างด้วยนะคะ มันจะทำให้เราดูสวยขึ้น ไม่หรอก ถ้ากลางวัน งานกลางวันแล้วแต่งน่ารักน่ารักอ่ะ ก็ยังไงก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไปงานกลางคืนแล้วเราต้องการความเนี้ยบ เราก็ต้องทำเยอะหน่อยนะคะ ออกไปได้นะ แล้วก็ใช้นิ้วค่ะ เขียนอีกทีนึง อ่า เนี้ยลบไปเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขียนใหม่ เน้นสีก่อน คุยอยากให้มันเกินๆออกมาหน่อยนะ ตาเราจะดูโตสวยขึ้น เห็นไหมอ่ะดูความแตกต่าง ข้างเนี้ยกับข้างเนี้ย ตาชัดขึ้นไหมคะ อ่า ตาเราดูโตชัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์ช่วยเพิ่มอีก ก็จะสวยขึ้นอีก ทีนี้มาลงข้างนี้นะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอีกทีนึง ลงที่ปลายก่อนนะคะ แล้วก็ไล่สีมาตรงกลางตา แค่กึ่งกลางเบ้าตานะคะ ฟองน้ำเนี่ยจะช่วยเราเบนได้ดีนะคะ ใครมีพู่กันแต่งหน้าก็ใช้พู่กันก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้นิ้วมือจะไม่ชัด จะยากหน่อยนะคะ ยากเลยแหละ ดังนั้นใช้อุปกรณ์เสริมช่วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ ไหลค่ะ จากหางมากึ่งกลางตา เช็คค่ะ ว่าเข้มพอไหมคะ เข้มไม่พอเติมค่ะ หนักๆค่ะ หนักน้ำตาลนะคะ ไม่ได้หนักสีอื่น โอเคค่ะ เรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ คุณก็ไปกรีดอายไลเนอร์ใหม่ ปัดมาสคาร่า แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ คุณจะมีคลิปสอนติดขนตาปลอมข้างหลังด้วยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสวยแล้ว แล้วก็ทำไฮไลท์เพิ่มอีกสักหน่อย นะคะ